เดี๋ยวค่อยมนี้มาีมหายมาหายยกาปยั่วทางชาตรีบรยากาหน่อยมหายวัสดีทุกคนอกคลงก่นวันนี้ทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กิฟมาครับพรอนมั่วนะพรอนมั่วหรอไอมินิเกมเบสท์มอเบสมอเบสมอ นอ้นองน้องเนโกะแล้วก็อีกตัวหนึ่งใครไม่รู้นะฮะก็ช่างแม่งนะฮะ,ะอ้าวแม่งมันหนึ่งมึงนี่มาจะเอาบอกไปกูหลอกว่จะจ้ะ เมืนอ <c oughs> นยิ้ขมคออ่ะี่พี่เลดูไม่ต้องถ่ายรูปแบบรวมม่ได้คุถ่ายแบบนี้ก็ได้เหายอนถ่ายแบบนี้ถ่ายถูกใครจิดเต็มเต็มห่ะใครกี๊ดอ่ะเหมือนกำลังจะถูกฆ่า ไอกี้ล่ะแม่เัาจะถูกฆ่าเลยทำไมเราไม่เห็นได้ได้ที่สามอันเองใครมันโป๊ะจๆแถวนูหนาวขอร้คัน,นะเราคิดไปแล้ว ทำานห้องนี้มีผู้ชายเยอคนเดียวคนเดียวที่ยอมแพ้เลยเป็นพีพีหายเดี๋ยวจะมีปัญหาอุ้ยฟักอยู่ได้ยี่ไหนอ่ะนะได้ยี่ไหนเธออยู่พัทยา อูอะไรกูไมไม่ได้อยู่พัทยาฮะไม่ได้อยู่พัทยาไม่ได้อยู่พัทยาฮะตอนนี้ไม่ได้อยู่พัทยาฮะเหรอได้ดิคนในงามหนูอะไรใหญ่ใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะดูกโดนลุงยไงไ ได้ยังไงเนี่ยฮะถ้าไม่เหงาถ้าคใครไม่กดดีเจนะฮะผมผมมืม <c oughs> ออะไอ <c oughs> ชีชินน, <c oughs> นต์กีโอ้ยโอ้ยเข้ามาสายเลยนี่คันโทร